รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานทำไมไม่มีทรง พระราชทานเป็นคำราชาศัพท์แปลว่าการให้ของพระราชา ใช้หมายถึงกริยาให้ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินหรือพระราชวงศ์ชั้นสูงให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่น สิ่งนั้นอาจเป็นสิ่งของ เช่น พระราชทานบ้าน อาจเป็นเงิน เช่น พระราชทานทุนการศึกษา พระราชทานทรัพย์ช่วยผู้ประสบภัย สิ่งที่ให้เป็นยศถาบรรดาศักดิ์ เช่น พระราชทานยศในพล พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สิ่งที่ให้เป็นนามธรรม เช่น พระราชทานพระเมตตา เป็นสิ่งประดิษฐ์ เช่น พระราชทานกังหันชัยพัฒนา คำว่าพระราชทานเป็นคำราชาศัพท์แล้ว จึงไม่ต้องเติมคำว่าทรงข้างหน้า ใช้ว่าพระราชทานเท่านั้น ไม่ใช่ทรงพระราชทาน